หัวข้อหลักในวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงสินเชื่อฉับไวคุณผู้ชมคือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าสินเชื่อฉับไวเนี่ยเป็นสินเชื่อนอกระบบใช่ไหมครับนั่นแหละฮะแต่ว่าเร็วๆนี้ก็คือจะมีการปรับปรุงใหม่ของระบบ Play Store นะครับนั่นหมายความว่าวันที่ 31 สิงหาคมนี้สินเชื่อฉับไวอาจจะหายไปจากหน้าของการดาวน์โหลดใน Play Store คุณผู้ชมนะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับคนที่เคยกู้นะคือเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆก่อนคือไอ้เจ้าสินเชื่อฉับไวเนี่ยมันเป็นสินเชื่อระดับตำนานเลยนะมันมีมาตั้งแต่ยุคแรกเลยของสินเชื่อนอกระบบเนี่ยคือเมื่อก่อนนะใครไปกู้เงินนะคือมันจะกู้ได้เงินนะพอได้เงินมาปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องคืนเขาภายใน7วันซึ่งมันก็จะแตกต่างจากที่เขาโฆษณาไว้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นความน่ากลัวของคนที่จะไปใช้บริการเขานะฮะเช่นคุณกู้มาสัก 3,000 อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีค่าคอยค่าเหรียญอะไรต่างๆเขาเนี่ยพอหักลบกับหนี้แล้วคุณจะได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทแต่คุณนะจะต้องคืนเขาภายใน7วันนะโดยที่จะต้องคืนเต็มจำนวน 3,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับแล้วก็หมายความว่ามันคือสินเชื่อนอกระบบที่โหดเอาเรื่องเลยนะฮะหลายคนก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ใช่ไหมครับแต่ก็มีหลายคนอ่ะที่เข้าไปยื่นกู้กันซึ่งมันมีให้ดาวน์โหลดง่ายนะแล้วถามว่าวันที่ 31 สิงหาคมนี้เนี่ยนะครับที่ทาง Play Store เนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงระบบใหม่ต่างๆโดยที่แอปพลิเคชันการเงินที่อยู่ด้านใน Play Store นะครับผมจะต้องยื่นเอกสารที่ได้รับการรับรองจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมว่าให้ปล่อยสินเชื่อได้หรือว่าให้บริการสินเชื่อได้เนี่ยแบบถูกกฎหมายนะใครที่ไม่ยื่นนะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือแอปไหนที่ไม่มีการยื่นเนี่ยอาจจะโดนถอดถอนออกจากระบบ Play Store นะครับผมซึ่งข่าวนี้เนี่ยเป็นจริงได้แค่ไหนยังไงคือผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นจริงอยู่เยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากจะมีประกาศแล้วไม่พอเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยผมจะสังเกตได้ว่าการโฆษณาสินเชื่อของหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะบางอันก็คือแบบบางวันผมแทบไม่เจอเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะที่คุณยังเห็นอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเงินค่าโฆษณาเก่านะที่เขาเคยทำการยิงแอดโฆษณาไว้อะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราถึงได้เห็นอยู่นะครับเขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับผมก็คือต้องรอดูว่าหลังวันที่ 31 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันจะหายไปไหมคุณผู้ชมคิดว่ามันหายไปไหม ใครคิดยังไงคอมเมนต์ทีนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะหายไปจริงอย่างที่เขาคิดไว้หรือไม่เพราะว่าบางทีอาจจะมีการซิกแซกออกมาได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมนั่นนะฮะคือทีนี้ถามว่าในปี 2023 นะครับในเดือนสิงหาคมตอนนี้นะขณะนี้เนี่ยสินเชื่อฉับไวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมได้ลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันแล้วนะคือในระบบของสินเชื่อฉับไวเนี่ยยังมีการยิง ad โฆษณาใน Google Play Store อยู่นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าทุกครั้งที่พิมพ์คำว่าสินเชื่อเนี่ยมันจะมีสินเชื่อนอกระบบเด้งขึ้นมาก่อนเสมอนะซึ่งเจ้าสินเชื่อฉับไวเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสินเชื่อที่ค่อนข้างดังไงหลายคนก็คือแบบเอ้ยรู้ว่าเอ้ยมันนอกระบบเว้ยแต่ก็รู้ว่ามีคนเคยไปกู้แล้วได้เงินเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบก็ยังมีคนแบบอยากไปลองอยากไปท้าทายอยู่นะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันไม่สมควรไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมันเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสินเชื่อที่ทวงได้โหดมากๆนะฮะที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมณตอนนี้เนี่ยผมเข้าไปดูล่าสุดก็คือมันมีการ ตรวจสอบในหลายๆข้อมูลเดี๋ยวผมพาไปดูแบบนี้ดีกว่านะถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูแบบนี้เลย ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Play Store นะครับ และพิมพ์ไปว่าสินเชื่อฉับไวอ่ะโอเค ผมเคยพิมพ์ดูแล้วนะ เพราะว่าผมต้องเช็คข้อมูลก่อนนะทีนี้ผมจะเข้าไปดูในสินเชื่อฉับไวเนี่ยพอคลิกเข้าไปครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันจะมี การโฆษณาที่ดูโคตรเป็นมาตรฐานเลยนะดูโคตรเป็นมาตรฐานเลยแต่มันคือนอกระบบนะครับ ไม่แนะนำให้กู้นะย้ำนะครับ ไม่แนะนำให้กู้ ไม่แนะนำให้กู้ย้ำเลยนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็โอเคเราจะไม่เข้าไปดูเพราะว่าพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันมีอัตราการกู้ต่างๆเนี่ย 5,000 ถึง 10,000 นะคือมันกู้ไม่ได้จริงไงนะมันกู้ไม่ได้ตามนี้แน่นอนนะครับผมนะอ่ะทีนี้เรื่องของความปลอดภัยที่หลายคนกลัวที่สุดนะครับว่าเวลาเราเข้าไป โหลดแอปพลิเคชันของสินเชื่อฉับไวเนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่แอปพลิเคชันจะรวบรวมก็คือตำแหน่งที่ตั้งนะครับข้อมูลส่วนบุคคลเขาเข้าถึงได้นะข้อมูลทางการเงินข้อความรูปภาพปฏิทินรายชื่อไมโครโฟนอะไรต่างๆคือเขาสามารถที่จะดักฟังเราได้นะหากว่าเรากดยินยอมซึ่งถามว่าเขาบังคับไหมคือในเนี้ยมันอาจจะดูหน้าตาเหมือนเป็นมิตรนะในแอปพลิเคชันเหมือนจะดูหน้าตาเป็นมิตรนะครับแต่คุณผู้ชมลองเข้าไปดูดีนะเขาขึ้นว่าตำแหน่งโดยประมาณคือเขาจะขึ้นว่าไม่บังคับใช่ไหมนะข้อมูลส่วนบุคคลเขาจะขึ้นว่าไม่บังคับใช่ไหมนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือเขาขึ้นว่าไม่บังคับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะกู้เงินเนี่ยนะครับและคุณไม่กดยินยอมสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกู้เงินแอปพลิเคชันไม่ได้นั่นหมายความว่าเขาเป็นการบังคับทางอ้อมโดยการที่ไปบังคับด้านในแอปพลิเคชันแทนแต่ว่าในรายการแจ้งต่างๆเนี่ยคือเขาแจ้งว่าไม่บังคับใช่ไหมครับนี่นะข้อมูลทางการเงินเช่นกัน นะคุณจะไปโดนบังคับอีกทีก็คือตอนที่คุณอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเรา ไปกู้เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะ คือแทบจะไม่ได้เงินจริงแล้วนะคุณผู้ชมอย่าไปลองกู้เชียร์ปวดหัวนอกจากไม่ได้เงินไม่พอก็คือจะมีการโทรทวงถามแล้วก็มีการเขาเรียกว่าไง ติดตามนะฮะน่ารำคาญนอกจากจะโทรหาเราเองแล้วเนี่ยยังโทรหาคนรอบข้างนะครับวุ่นวายมากๆนะฮะเวลาที่คุณผู้ชมจะไปกู้เงินกับเขาเนี่ยถ้าเป็นนอกระบบคิดให้ดีๆนะครับผมนะอาจจะเดือดร้อนไปถึงญาติพี่น้องที่บางคนเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไงแต่หลายคนนะเข้าใจแล้วนะว่ามันมีการทำงานของมิจฉาชีพในระบบนี้แต่มันยังมีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ถือว่าหยิบขึ้นมารีวิวให้ดูแล้วว่าสินเชื่อฉับไวณตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าถึงสื่อข้อมูลต่างๆของเราในมือถือของเราได้นะฮะโดยที่ เราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยนะครับในการยื่นกู้เพราะฉะนั้นอย่าเอาความวุ่นวายมาใส่ตัวเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับผมก็แนะนำว่าอย่าไปกู้สินเชื่อนอกระบบนั่นเองนะครับอ่ะเตือนภัยกันไปแล้วก็มาดูกันนะครับว่าวันที่31สิงหาคมเนี่ย จะจัดการกับสิ่งนี้ได้หรือไม่คุณผู้ชมคอมเมนต์ให้ผมที <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากวันที่31สิงหาคม2566เนี่ยนะครับผม สินเชื่อฉับไวและสินเชื่อนอกระบบอื่นๆจะหายไปไหมนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบข้อมูลแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตความรู้ให้คุณในทุกๆวันนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ